ทุกคนรู้ไหม Body Glove มาทำอะไรร่วมกับทีม Kasetsart FC เป็นสโมสรฟุตบอลของประเทศไทย Body Glove ได้ร่วมกับคุณโตโน่ภาคิน และสโมสร Kasetsart FC ออกแบบเสื้อคอลเลคชันพิเศษ ชื่อว่า แปดห้าเก้า ซึ่งมาจากเรื่องราวในวันแรกที่คุณโตโน่ได้เข้ามาเป็นรักษาการประธานสโมสร ในตอนนั้นสโมสรมีเงินอยู่แค่ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาท จึงได้หยิบเรื่องราวนี้มาเป็นเสื้อรุ่น แปดห้าเก้า จะผลิตออกมาแค่ ห้าพัน ตัวเท่านั้น ในราคา แปดร้อยห้าสิบเก้า บาท จะมีเลขและ number ที่ไม่ซ้ำกันด้วย โดยกำไรทั้งหมดจากการขายเสื้อรุ่นนี้จะเป็นรายได้สู่สโมสร ซึ่งถ้าหากขายได้หมด ห้าพัน ตัว สโมสรจะสามารถจ่ายเงินนักเตะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เดือนหน้าเลย ไปยันจนจบฤดูกาล รวมถึงค่าใช้จ่ายการจัดแข่งขันต่างๆ หากใครอยากได้เสื้อตัวนี้สามารถเข้าไปสั่งได้ทั้งเพจ Kasetsart FC และสุดท้ายเสื้อตัวนี้ถือว่าเป็นเสื้อที่มีคุณค่าและเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับทีม Kasetsart FC Body Glove จึงขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทีมให้พร้อมสู้ต่อในเส้นทางข้างหน้า และอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ